สิบแปด เพชรแห่งขอนแก่นถึงฝั่งฝัน งานดุจจันทร์ผ่องสว่างทางสืบสาน ขอน้อมใจมุทิตาด้วยดวงมาร ทางยาวนานขอจดจำนำความดี ขอทุกท่านพลามั่นจิตสดใส ทั้งกายใจผ่องสวยเป็นสุขี อบจ.ขอนแก่นมอบเปรมปรี พระคุณศรีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มท่านเถิด ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง สิบแปด ท่านค่ะ ผู้เกษียณอายุราชการ
ครับผมนี่แหละครับสิบแปดท่านนะครับที่เกษียณอายุราชการนะครับพี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านได้ ใช้ชีวิตในชีวิตราชการมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับแล้วก็ได้ถือว่าเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างให้กับรุ่นหลังๆต่อไป
ค่ะรุ่นน้องๆต่อไป
นะครับที่จะได้เป็นแบบอย่างนะครับเพราะว่าท่านได้ผ่านชีวิตราชการมาจนถือว่าผ่านขวากหนามทุกอย่างนะครับในชีวิตประกอบคุณงามความดีมามากมายเหลือเกินนะครับอันนี้ก็เป็นภาพสีสันที่สวยงามนะครับด้วยความอบอุ่นด้วยความมีสุขนะครับนะครับ
ประกอบคุณงามความดีมาค่ะ ค่ะ
แต่ละท่านนั้นก็นอกจากจะ เป็นวันเกษียณแล้วก็ยังแต่งตัวสดใสนะครับแหมยังย้อนยุคเหมือนกัน เชิญนะครับเพราะว่าท่านคงจะมี ของที่จะมอบให้นะครับท่านก็จะรับไว้นะครับ
มาช่วยถือค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้ท่าน
ช่วยถือ
นายกพงษ์ศักดิ์
ครับก็กำลังมอบแล้วก็
มามอบ
พูดจาพูดคุยกับหัวหน้า พี่น้องพนักงานของเรานะครับให้กำลังใจท่าน สุขภาพก็ยังแข็งแรงดูแล้วก็หน้าตาก็ยังอิ่มเอิบนะครับทุกท่านนะครับกลับไปนี้ก็คงจะบางคนก็ยังทำงานอยู่นะครับยังมีประกอบอาชีพส่วนตัวบางท่านก็ไปพักผ่อนอยู่กับญาติญาติอยู่กับลูกกับหลานนะครับบางคนก็อาจจะเลี้ยงหลานอยู่บ้าน <laughs> นะครับก็แล้วแต่ภารกิจแต่สิ่งที่มีความสุขก็คือได้ ใช้ชีวิตนะครับให้กับทางราชการนะครับทดแทนคุณแผ่นดินจนอายุหกสิบนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายก
ขอบพระคุณท่านลำดับต่อไปครับกราบเรียนเชิญท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับท่านสุชาติไตรองค์ถาวรครับ
ได้มอบของ
ได้มอบนะครับ
ขวัญให้กับผู้เกษียณอายุราชการค่ะเรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ ดูประวัติแต่ละท่านแล้วนี่นอกจากที่จะ สอนหนังสือแล้วนะครับเป็นผู้บริหารแล้วท่านก็ยังฝักใฝ่การเรียนแต่ละท่านมีปริญญาโทนั้นนะครับอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สอนไปด้วยเรียนไปด้วยเอาความรู้ที่ได้มาสอนต่อกันไปต่อยอดไปเรื่อยๆนี่แหละครับคือผู้บริหารแล้วก็คณะครูจากอบจ.ขอนแก่นของเรานะครับ
การศึกษาไม ไม่มี
ไม่มีวันสิ้นสุดครับศึกษาได้ตลอดนะครับ
เรียนได้ตลอดชีวิตค่ะ
นะครับแม้แต่ข้าราชการที่ทำงานอยู่ด้านในท่านก็เรียนต่อนะครับแต่ละท่านนั้นก็ จบสูงๆทั้งนั้นก็เอาความรู้ความสามารถมาพัฒนาองค์กรช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นนะครับ นี่ท่านสุชาติไกรวงศ์ถาวรนะครับประธานสภา
ค่ะ
ก็กำลังมอบนะครับของที่ระลึก
พูดคุยให้กำลังใจกับผู้ที่เกษียณอายุราชการค่ะ ค่ะ
เรียนเชิญท่านปลัดสุมาลีฐานวิเศษครับตัวแทนของพี่น้องข้าราชการ
ค่ะฝ่ายข้าราชการบำนาญสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับเชิญครับโอ้โหวันนี้มาในชุดทองกวาวอีกเหมือนกันครับ เข็มขัดสีแดงครับ โอ้กองใหญ่เลยครับต้องใช้คนหอบประมาณยี่สิบคน
ญาติญาตินะคะเตรียมด้วยนะคะ
นี่ เราเตรียมรถกระบะไว้แล้วครับจอดอยู่หน้าหอประชุม
มาช่วยขนด้วยนะคะ
โอ้โหนี่ครับกองใหญ่ ป้าคุณคือว่าหมอบแบบบึงแต่ละคนหรือเปล่า มีคู่เหมือนเลยครับนั่นครับเสื้อกับกางเกง ไปเช่าคนละทีแต่เหมือนกันครับ
ดูข้างหลังนี้มองไม่ออกเลย มีเด็กๆบางคนแอบไปดูนะคะเห็นข้างหลังนะคะ
ครับนี่ ก็เป็นท่านปลัดสุมาลีพร้อมผู้บริหารนะครับนะครับท่านรองปลัดนะครับท่านธาดาพงษาขาณสกลนคร
ผู้อำนวยกองการเจ้าหน้าที่ท่าน
นะครับ ครับท่านนงรักรัตนจันทร์นะครับแล้วก็ยังท่านมีท่านประสิทธิ์อุดมธนธีระท่านผู้อำนวยการกองนะครับท่านนงเยาว์สันศรีท่านประชิดพึ่งประเสริฐ
ค่ะ ค่ะ
ท่านปิยชัยตุยสีมาท่านเพชรมูลป้อม
ผู้อำนวยการสำนัก
ก็ครบทุกท่านนะครับมาวันนี้นะครับ
วันนี้ นะครับหกสิบปีที่ภาคภูมิใจนะครับและสายใยแห่งศรัทธานะครับจากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมินะครับซึ่งถือว่าวันนี้ท่านก็จะมองเห็นบรรยากาศของครอบครัวของเรานะครับแต่งตัวมาวันนี้เนี่ยย้อนยุคนะครับย้อนยุคไปเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว ท่านจะเห็นว่า สำหรับท่านผู้เกษียณนี้เราจะทำให้ดีที่สุดการแต่งกายเราจะแต่งให้ดีที่สุดทุกคนไปเช่ามาก็มีไปซื้อมาก็มีขนาดว่าโบนัสยังไม่ออกไปเซ็นเขามาก็มีนะครับเนี่ยแสดงว่าเขามีความจริงใจต่อคณะพวกเราที่เกษียณร้านอาหารเราก็ ไปจ้างร้านที่อร่อยที่สุดมาให้กับท่านในวันนี้นะครับดนตรีเราก็จ้างวงดนตรีที่ดีที่สุด Unity Band มาให้กับพวกท่านนะครับท่านที่ที่เกษียณได้สิบแปดท่านเพราะฉะนั้นครอบครัวของเรานะครับปีหนึ่งจะมีการจัดงานเกษียณอายุราชการซึ่งซึ่งเราถือว่าท่านเป็นวีรบุรุษเป็นวีรสตรีนะครับที่ท่านได้ ลงสนามนะครับส่งลงสู่สมรภูมินะครับได้ทำงานนะครับภาคเพียรนะครับบางครั้งก็ มีปัญหาบ้างไม่มีปัญหาบ้างต่อสู้นะครับกับสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาและอุปสรรคและขวากหนามมาเยอะแยะนะครับมาหลายฝนหลายหนาวแล้วนะครับท่านถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการทุกๆคนที่จะเอาเยี่ยงอย่างของท่านไปนำไปปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ผ่านพ้นขวากหนามมาแล้วและประสบผลสำเร็จนะครับในโอกาสนี้พวกเราทุกคนนะครับในนามตัวแทนของพี่ ท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้นะครับก็ขออากาศอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้เกษียณอายุราชการทั้งสิบแปดท่านพร้อมทั้งครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับขอให้อยู่กับลูกกับหลานเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆนะครับขอให้ชีวิตของท่านมีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ ท่านนายก